สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการคาลิเบรตใบมีดของ Cameo นะครับ ทั้ง V4 และก็ V5 นะครับก็คือในกรณีที่เรา ทำแบบตามขั้นตอนทุกอย่างแล้วแต่ว่าตัดไม่ตรงนะครับ ก็มาดูวิธีการทำนะครับว่า <coughs> ต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือมาที่ <coughs> หน้าจอครับก็คือมาที่คำว่าส่ง นะครับแล้วก็ ให้เราคลิกขวาที่ตรงรูปเครื่องตัดตัวนี้นะครับ แล้วเลือกคำว่าการปรับเทียบนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับก็คือจะมีรูป ของตัวที่เราจะลองเทสนะครับก็คือ ตามนี้นะครับ ให้เราทำการปริ้น หน้านี้ออกมานะครับก็คือกดที่พิมพ์หน้าทดลองได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกเครื่องปริ้นที่เราปริ้น นะครับ แล้วก็ สั่งปริ้นนะครับ ครับอันนี้คืองานที่ปริ้นออกมานะครับก็ จะต่างกับหน้าจอนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นกระดาษ กอสซี่นะครับซึ่งมีความหนากว่ากระดาษ A4 นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำ ที่เราปริ้นมานะครับ มาวางบนแผ่นรองตัดนะครับซึ่งแผ่นรองตัดตัวนี้เราจะแถมไปในเครื่องตัด นะครับทุกตัวอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นขนาด 30x30 นะครับก็คือสามารถวางได้เลยก็คือ วาง นะครับตำแหน่งมุมซ้ายบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โหลดงานที่เครื่องตัดแบบนี้นะครับ ที่เราปริ้นออกมานะครับเสร็จแล้วให้ทำการนะครับ กดลูกศรนะครับหัวลงที่หน้า จอตัวนี้นะครับเพื่อให้ ใบมีดนะครับ มันมาอยู่ตำแหน่งที่จะทำการเทสนะครับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ ปรับใบมีดนะครับมา ตำแหน่ง นะครับตำแหน่งของใบมีดก็จะอยู่ ตรงสีเขียวนะ เห็นไหมครับสี่เหลี่ยมสีเขียวตรงนี้ก็คือ ให้ใบมีดมันอยู่ในตำแหน่งสีเขียว นะครับอันนี้ก็จะเทสช่องแรกนะครับ เมื่ออยู่ตำแหน่งแล้วนะครับก็ ที่หน้าจอจะมีคำว่าปรับเทียบนะครับก็ให้เรากดนะครับคำว่าปรับเทียบ นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ทำงานนะครับเครื่องก็ทำการ ตัด นะครับเป็นตัวบวกนะครับ เพื่อที่จะให้เราดูเส้นเนี่ย ว่าเส้นที่เราตัดเนี่ย ตรงหรือเปล่า นะครับเรากดออกมานี้นะกดปุ่มออกมาแล้วก็เช็คดูเส้นที่ จะเป็นเส้นไหนไหมครับว่า มันอยู่ในเส้นสีดำไหม มันเหลื่อมนิดนึงไหม ถ้ามันไม่เหลื่อมจากเส้นสีดำเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามัน เลย เส้นสีดำมานะครับ ให้เรามาปรับตรง เปรียบเทียบตัวนี้นะครับมันจะมีเนี่ยครับมิลลิเมตรเนี่ยก็คือ เราก็ดูว่ามันเหลื่อมไปทางไหนก็ให้เพิ่มไปอาจจะเพิ่มลงเป็น 0.1 หรือทางซ้าย 0.1 อะไรเงี้ย นะครับตรงนี้ เพื่อ ที่เราจะเทสใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็ดูว่าให้เส้นตัดเนี่ย มันตรงนะครับ ถ้าเส้นตัดตรงแล้วก็คือ เราก็ สามารถกดออกได้เลยครับผมก็คือเรียบร้อยในการคาลิเบรตใบมีดนะครับกดออกได้เลย ครับผม อันนี้ก็คือการคาลิเบรตใบมีดนะครับ